ไปคันบ่เอาข่อยสิเปิดได้อบัดนี้
ได้กันแล้วบ่ กันบ่ทันได้สิออกโทรทัศน์
ครับผม คัน
ขายตัวนี้ให้นะครับเนี่ย
ตกลงกันบ่ได้ข่อยสิออกโทรทัศน์ได้บัด
ครับ
พ่อพันธุ์นี่
ป้าดห้อยกังพี่น้อง
ครับ
คือจัดรอก็เจ้าของมาหลายแถมมื้อนี้ไหม
ซ้ำกันกับเจ้าของนี่ บ่รอน้ำเจ้าของปานใดดอก
<laughs> ซ้ำกันกับเจ้าของ โอ้สูงเท่าใดเหรอห้อยครั้งนี่
ไม่ผมว่าบ่รุด55เลยครับ ผมก็สูง166เนาะ
อันไหนโอ้ขอบคุณหลายๆครับผมห้อยบนเพิ่นเติมกาแฟให้
เอาเบิ่งเอา ผมสูง166นะ
โครงสร้างสูงดีครับ166
ผมน่ะสูง166
คนเนาะสูง166
ผมว่าบ่ต่ำกว่า100
เท่าใดห้อยบน
150
มากลัวแล้วข่อยว่า
150ปลาย อันนี้
155นะมีอยู่แล้วข่อยว่า
155บวกเอ้าผมว่า
155บวก
ครับคิดว่ามีบวก สิดีพอดีสิเกือบ160
กับตีต่ำๆตีต่ำๆครับ155
160
155 ประกัน
เพื่อคนมาวัดมันจังบ่ได้ผิดหวัง
อันนี้
ครับ
นะ
140อันนี้145นี่ครับนี่
ประกันแน่ๆ155
ครับ
ครับ อายุได้หลายปานใดครับห้อยครั้ง
แขวซองคู่นี่ก็สิเข้า
150
แขวได้เกาะ
3 ปีเนี่ยแขว
แขวสอง
คู่เดียวคู่เดียวไหมล่ะ
แขวสอง
ครับแขวซอง
เออเขาก็แขวสองครับพี่น้อง ยังเป็น
160ฮอดอันนี้150
ตีต่ำๆตีต่ำๆ
165
155เอา155
มันก็
โอ้ย
170 แล้ว อันนี้150นี่เจ้าเบิ่งนี่ไม่วัดให้ข่อยนี่มันยังท่วมขึ้นไป10
พอคอยตีต่ำๆไว้ตีต่ำๆไว้เลย
มันย่อ
เขาก็2 ปีกว่าหนึ่งตี
ผู้ใดมาวัดกันสิเข้า
เขาก็2 ปีกว่า
3 ปีเนี่ย
2ปีกว่าสิเข้า 3 ปียังเป็นแขวคู่อยู่แขวคู่นี่คืออายุบ่เกิน3
ที่เข้า3 ปีแล้ว
ปีครับพี่น้อง
บ่เกิน3 ปี
ครับ บ่มีขอสิง
ยังสิใหญ่กว่านี้อีกหลายครับงวน
บ่มีขอสิงเนาะ
นี่นะครับเบิ่งเอารวดนี่ลักษณะมันท่าทางมันเบิ่ง
ครับ ไข่ดำ เป็นตะหู้อยู่เด้พี่น้องนิ่งอยู่ ครับ เปิดเท่าไหร่หนุ่มรอเขาห้อยครั้ง
ผมเปิดไว้42,000ครับ
42
ครับผม
โอ้เอาไปรับจ้าง
โอ้ย
เซิงปีนึงก็ได้ทุนคืนเลยพี่น้อง
40 ตัว 40 ตัวพอเลย
ครับ เอามีตัวเดียวเนาะหนุ่มรอ
ครับผมนี่ตัวเดียว
เอา ฝากเบอร์โทรไว้นั่นแหละ
093
093
448
448
8172ครับ
8172ห้อยคังครับพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆครับห้อยคัง
ครับผมครับ
อ่ะฝากพี่น้องครับ ห่างไงเพิ่นกำลังสิมาจีบกันอยู่นี่พี่น้องให้เพิ่นคุยกันเบิ่ง
นี่ครับตัวนึงนี่ครับนี่
ถ้าเพิ่นบ่ได้ก็ มาคุยกันเบิ่งครับพี่น้อง
32ได้อยู่
32ได้วะ
ระวังเหรอ
โอ้คือต่อลงยาง ห่วมภาพแต่ทั้งนั้น
อันนี้
เอา
พ่อพันธุ์ครับนี่
ผมสิว่าจั่งใด อนาคตพ่อพันธุ์ ครับอายุได้หลายปานใดครับตัวนี้ พอ2 ปีไป ฮะ
ไปพ่อ
ไปมันอยู่รถครับ
พอ2 ปีบ่
ระวัง2 ปีนี่
สิวาง2 ปี เอาไปคุ้ม งัวไทยครับพี่น้อง โครงสร้างบ่ใหญ่ปานใดครับตัวนี้แต่ว่าลำตัวยาวครับ ยาวอาดลาด สูงเท่าไหร่ครับห้อยบน
135เลยครับ
135 สีดีครับพี่น้อง กล้ามเนื้อก็พอใช้ได้อยู่เอาไปใส่งัวไทยครับพี่น้องถ้ารุ่นของ ห้อยครั้งถ้างัวไทยมันนี่ หลังหักหลังแอนครับมีหลังแอนรุ่นนั้นถ้าใหญ่หลาย เอาซ้ำนี่ครับไปใส่งัวไทย
ห้อง28,500
อ๋อ28,500ครับพี่น้อง ค่ายังพอฟังอยู่ ผู้ใดมีงัวไทยหลายๆฝูงใหญ่ หูนะครับเนาะ
โอ้ครับ
ครับหูเชื่อง
ใช้ก็ดี
นี่พี่น้องหน้าตาครับ28,500
ครับ
กะ ต่อได้อยู่เนาะ
ก็ได้อยู่ครับ
อ่ะเปิดโทรนั่นละ
085
085
643
643
5887
5887หอยวนนะครับเนาะ
ไปวนนะครับ
มีตัวเดียวบ่ละเมื่อนี้
ขายไปแล้วลุกไปละ1,000
<laughs> เอาฝาก พ่อพันธ์ห้อยวนไปครับพี่น้อง28เนาะครับเนาะ
ครับ 28,500
อ่ะ 28,500มาต่อเอาครับพี่น้องผู้ใดอยากได้
เคฟ31ครับนี่
โอ้ลูก31บ่นี่
ครับลูก31
ครับ ก็ยังสิสูงได้อีก
รักบักโบ้บักโบ้
เติบอยู่ดอกพี่น้องนี่อายุเพิ่งประมาณสิเข้า2 ปีนี่พี่น้องสูงได้อีกอยู่จักหน่อยอยู่